สวัสดีค่ะ พบกับรายการ TNN Golf Club นะคะ และวันนี้อยู่กับปกป้อมเช่นเคยค่ะว่ามีอะไรมาฝากท่านนักพัตคะ
วันนี้เป็นเรื่องของท่า setup ครับ แต่ว่าผมจะเรียกว่ามันเป็น gravity fix
Gravity Fix คืออะไรคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันดีกว่าครับ
โอเค งั้นไปชมกันเลยค่ะ
พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับโปรป้อม ป้อมเพชรสารพุทธิ วันนี้ผมมีเทคนิคและสาระดีๆเกี่ยวกับการพัตมาฝากนะครับ ซึ่งเทคนิคในวันนี้จะเป็นเรื่องของการ setup นะครับ ที่มีปัญหาจะก่อเกิด ให้เกิดผลเรื่องการ ส่งเรื่องระยะทางและทิศทางได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี setup ที่ไม่ดีนั้นเป็นไปได้มากเลยครับว่าการ stroke พัตเราก็จะเสียไปด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ gravity fix ท่านนักพัตทุกท่านทราบอยู่แล้วครับว่า gravity ทำมุมกับพื้นโลก 90 องศาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในลักษณะ setup ที่ ดีนะครับและเหมาะสม เราจะ fix อยู่กับ gravity ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่สังเกตง่ายคือ body shape เรานั้นจะไม่หลุดออกไปตามแนวของ putter หรือหลุดในทิศทางตรงข้ามกัน หรือมีการพัตลักษณะที่เอียงลักษณะนี้นะครับ เรามาลองดูนะครับว่าเมื่อ body shape หรือตัวของเรานะครับ หลุดจาก gravity fix นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะไหน สังเกตนะครับว่าการ stroke putter นั้นค่อนข้างจะไม่ solid หรือโดนไม่เต็มลูกนะครับ หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เดินทางตรงข้ามกันก็คือ นะครับ อาจจะมีการผิดพลาดเรื่องของหน้า putter ได้นะครับ ที่ถูกต้องนะครับก็คืออยากให้รู้สึกว่าร่างกายของเรานะครับ มี balance ที่เหมาะสม ยืนอยู่ในระนาบของ gravity ให้ได้นะครับ เสร็จแล้วทำการพัตโดยล็อก body shape ให้นิ่งนะครับ ขยับแต่หน้าอกไหล่ หลังสีข้างนะครับ สังเกตนะครับว่าการ stroke ของลูกนะครับ ค่อนข้างที่จะ solid มากกว่า เสียงที่กระทบลูกค่อนข้างที่จะแน่นมากกว่า นะครับ ถ้าเราขยับออกไปมากจาก gravity เท่าไหร่นะครับ ผลเสียก็จะเกิดกับเรื่องของทิศทางและระยะทางตามจำนวนการที่เราขยับออกไปนะครับ หากท่านนักพัตท่านใดนะครับ มีปัญหาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการพัตนะครับ ติดต่อผมได้ที่อีเมลด้านล่างนี้ได้นะครับ
แน่นอนค่ะวิธีการนี้ลดอาการ3พัตแน่นอน แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการพัตดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมก็อย่าลืมลองเอากลับไปทำดูนะคะ ว่าวิธีนี้ได้ผลหรือเปล่าสำหรับวันนี้อุ่มกับปกป้อมต้องลาไปก่อน พบกับ TNN Golf Club ได้ใหม่ ทางช่อง tnn24 แห่งนี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ